รถย่างนี่
ไปเบิ่งรถจกก่อน
สบายดีเด้อพี่น้อง อืมคือผ่านกัน เช้าทั้งลุ่มเนี่ยต่อไปใช่
ไปยามบายเนาะ ไปพี่น้องครับบรรลุจกก่อนพี่น้องเนาะ นี่มันไป
มาแล้วโอ้ย
ไปหาควายแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาแม่เบิ่งรถจกซะก่อน มารีวิว รถจกมาจกน้องให้ลุงก่อนพี่น้องเอ้ย
น่ะลูกกิ่งอันเดียว
เจ้าของเพิ่นอยู่ USA พี่น้องเนาะ มันเราเคยพาพี่น้องมาขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นตอนนั้นแหละตอนนี้พระเจ้าเพิ่นไป ยู เอส เอ แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงเฮาคือกันพี่น้องเอ้ยบางมารีวิวให้เพิ่นโอ้โหคือมีแต่รถจกคันใหญ่แท้นี่ อือหือ ถมอยู่ไสเด้เนี่ย
เออยาบ้านย่างออกมาพี่แล้วเนาะ
แม่นบ่จัก
อันนี้นะ
เห็น
เคยเอิ้นชาลาวอยู่บางตอนสินมันมา หมอเตี้ยกับวันนี้เดี๋ยวนะ
เขาเรียกเขาใหญ่ขึ้นมา รถจอดตรงนี้รถเฮา ทางรถใหญ่เพิ่นก็พอ อาโธ่
เตาอย่างนั้นเนาะ ห้ามรู้จักแฟนนะ ปู่อยู่เมืองนอกเพิ่น จ้างรถมาจกน้องเพิ่นเพิ่มบ่อย มาถ่ายคลิป ให้เพิ่นเบิ่ง เอ้ยน้ำยังลายเนาะ ได้จักรถเลยเนี่ย จกจักรถเลย
เขาจะไปรถ ไม่ส่งไปบ้าน
อืมน้ำยังลายเนาะ จกให้น้ำไหลไปบ่ยะนะ
ยกเดี๋ยวลงจ้า ที่มากับแล้วนั่นนี่ ไปจะมือก่อน
มาเป็นนักข่าวให้อัน
ก่อน
มาเป็นนักข่าวให้เจ้าของน้องเพิ่น
เมื่อบ่
เจ้าของน้องเพิ่นอยู่
ก่อนจะมือก่อน
เมืองนอก ก็เลยมาเป็นนักข่าวให้เราเราเบิ่งคลิปอยู่
ตกพริกเบิดหลายตกเลย ที่สั่งใจกัน
ได้อีหยังเนี่ย
มาเอายาเอาพวก
หัวเนี่ย ยกน้องแล้วก็ กินปลาแล้วเนาะมื้อแรงนี่ <laughs> จุปลาแล้วมื้อแรงเนาะเนี่ย ถือแหมาหว่านเลยติเนี่ย แผนการจะกินปลาเรา บอดไปบัวเอง คือว่าสิไปหาคุยก็เลยมาแวะ ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่ง เสียเอ้ยมึงกะลุยปุลงหันเด้อ
ทีนี้แล้วนะเออโตมาเลยนะรอบนี้แล้ว
ก็เลยมาแวะถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อน เจ้าของน้องเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ พักคนเฮ็ดเด้นี่เนาะ อือ <coughs> นักข่าวทางนี้ เขาจะไปเทใช่ปู่
แถวข้างเฮือนแถวข้าง
ฮะ
เอ้เบิดแล้วคนทางอ่ะ
เออ อืม เทแถวข้างเฮือนเราเนี่ย เฮ้ย เทแถวข้างเฮือนหน่อยเราเนี่ย อืม
ข้างกล้องคนนี้
อืม
โอ้เฮ้ย
อืมเตี้ย
แต่เฮามาแล้วก็เจ้ามาเฮือนแล้วก็เจ้าปีกแล้วทั้งหมด
มานั่งค่ะใช่บ่
นะเขาจะปีนเขาละ
เอา
เขาลงงานเล่าแล้ว
เอามาแล้วห้องประธานเขา เจ้าเบิ่งเรียบร้อยแล้วมันฝาก
โตใหญ่อยู่หญ้าปลาจ้ะนี่ ฮะคุณ อืม
เดี๋ยวบ่ลง เป็นอยู่เนาะยามนี่ก็เนาะ
เป็นตาสิมีกบหู
ครับก็ไปรถเดียวมาซ้ำแล้วข้างหลัง
อืม
ต้องอะไร
บ้านบ่บ้าน
ไปไปเบิ่งทั้งเทิงให้เราเบิ่ง
ไปไปเลาะเบิ่งทางนะ กำลังว่าสิพากันไปหาควายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเห็นรถ สิบล้อเพิ่นเข้ามาจกดินให้ลุง ก็เลยว่าพากันมารีวิวให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเกิด เจ้าของมันอยู่เมืองนอก บ้านสวนเพิ่นว่า จักปีได้แล้วเพิ่นสิมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยนอนเราออกมาเราก็เก็บพวกแกน
<coughs> ใช้ผักคอนแห้งเนี่ย เราบ่มัก
แย่แล้วเขา
บ้านสวนเพิ่น แปลนเออเติดแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนโอ้ยเป็นดงพี่น้องแถวนี้ไม้ ไม้ติ้วไม้อันนี้ ซุมื้อนี่แปลนเออเติดเพิ่นมาบุกเบิก ที่เพิ่นกว้างขวาง มีพร้อมพี่น้องเนาะในสวนเพิ่นนี่นะเครื่องอยู่ของกิน อันเด้
แกอยู่ฮะ
เด้ โอ้เขาจะสิเทได้แถวนี้ได้นี่เนาะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกำลังมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิบล้อสิบเลยอะคน นี่พี่น้องเนาะ บ้านสวนเพิ่น มาแล้วปะ
โอ้ความพายมันน้ำยาดอก
โอ้ย อีดูพายไปยังกระโดดได้
จักหมดเลยแหละนับมันเยอะ
รถที่สองนี่แหละนะก็เข้ามาเนี่ย
เอาอีกแล้วแม่ บ่บ่ เล็กนะเล็กนะ
รถที่สองเนี่ย อืมเพิ่นสิเทเดี๋ยวนี้ได้นี่พี่น้องเนาะบนเพิ่นเบิกไว้นี่ เดี๋ยว เพิ่นเบิกเพิ่นต่ำเอาไว้เลย แต่ชิเมื่อแล้วปะ เออ ปะดอนชิเมื่อส่งบ่ เออ ไฟเพิ่นก็เข้าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้รถไฟฟ้าเพิ่นก็คักขนาดพุ่น <laughs> สะดุดหวีดเมื่อแล้วพุ่น เมื่อส่งเอื้อยเพิ่นว่าซั่น เพิ่นจักสิออกมาใหม่พี่น้องเอ้ย อืม สิบล้อ อืม คักอีหลีพี่น้องเอ้ยมีแต่บักหินล้วนๆเลย บ่มีหยังขนเลยมีแต่บักหิน โอ้พาเธอ คักอีหลีได้ดินเพิ่นน่ะ ถมเดินถมถนนหนทางพี่น้องเนาะคักขนาดได้นี่ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิ พาแม่มันนี่ไป เลาะหาควายก่อนพี่น้องเอ้ย ควายบ่มาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย น้องยายากับแม่กับลูก ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องพวกไปสุขุสุคนพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ <coughs> ขอกล่าวคำว่า สบายดี